การพิพากษานั้นจะเกี่ยวข้องกับการเก็บเกี่ยวฝ่ายวิญญาณให้เกิดผล วันนี้คนไทย70 ล้านคนไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เพราะยังไม่เกิดวิบัติใหญ่เข้าใจภาพไหม เมื่อไรก็ตามเกิดกลียุคเกิดวิบัติ ทั้งเศรษฐกิจล่มสลายการเมืองล่มสลายประเทศแตกประเทศมีสงครามกลางเมือง ท่านไม่เหลืออะไรแล้วนะครับในที่สุดคนจะกลับมาหาพระเจ้า จำนวนมากนะครับที่บอกนี่คือเหตุผล โอเคมาดูต่อนะครับในฮักกัยบทที่2ข้อ6ถึง8พระเจ้าจะเขย่าโลก7ด้านนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในโลกนี้1ในฮักกัยบทที่2ข้อ6ถึงข้อ8เพราะพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าอีกไม่นานเราจะเขย่าท้องฟ้าและโลก เห็นไหมพระเจ้าเขย่าแม้แต่ท้องฟ้าในย่านอวกาศนะครับท้องฟ้าและแผ่นดินโลกที่เราอยู่นี้ทะเลและแผ่นดินก็แห้งไปอีกครั้งหนึ่งเราจะเขย่าประชาชาติทั้งหมดพระเจ้าจะเขย่าทุกชาติในโลก200กว่าประเทศพระเจ้าเขย่าหมดเวลานี้โควิด -19 เขย่าทุกประเทศนะครับเขาบอกว่าเวลานี้ทุกประเทศในโลกมีคนติดโควิดหมดแล้วไม่มีประเทศไหนรอดสักประเทศแล้วนะครับแม้แต่อยู่ ในประเทศขั้วโลกเหนือนะครับที่หนาวมากเขาบอกพบคนติดเชื้อแล้ว โควิด -19 เขย่าหมดแล้วยัง ในพระคัมภีร์บอกในวาระสุดท้ายพระเจ้าจะเขย่าทุกประชาชาติและทรัพย์สมบัติของประชาชาติมากมายทั้งหมดจะเข้ามาเราจะบรรจุนิเวศนะครับด้วยศักดิ์ศรีพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้เงินเป็นของเราและทองก็เป็นของเรา ดังนั้นพระเจ้าเขย่าอะไรท้องฟ้า ท่านจะเห็นบรรยากาศท้องฟ้าทุกสิ่งนั้นจะแปรปรวนและเปลี่ยนไปหมดนะครับ ไม่ว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว สภาพอากาศโลกก็จะแปรปรวนและเปลี่ยนมาก น้ำท่วมไฟป่าอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นนะครับ พระเจ้าเขย่าพื้นโลกจะเกิดแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ที่สุดภูเขาไฟระเบิด บางคน 2-3 วันใช่ไหมบอกว่าฟูจิเวลานี้ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่มีหิมะ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น นั้นพระเจ้าเขย่าทุกสิ่งท้องทะเลนะครับท่านจะเห็นคลื่นใหญ่หรือไม่ว่าสึนามิ ความปั่นป่วนของท้องทะเลมันจะเกิดขึ้นหรือน้ำทะเลที่จะเพิ่มสูงขึ้น มันจะมีความแห้งแล้งนะครับความกันดารอาหารที่ไม่สามารถปลูกพืชผล หรือเกิดอุทกทานน้ำท่วมเยอะก็ตาม พระเจ้าจะเขย่านานาชาติหมายความว่าสังคมประเทศก็จะมีแต่การจลาจลการประท้วงการแตกแยก เวลานี้การจลาจลมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะไหมครับ เมื่อเทียบกับก่อนที่มีโควิดนะครับท่านเห็นว่ามีโควิดปุ๊บ มันไม่สงบนะครับมันมีการประท้วงมีการแต่ละประเทศประเทศไทยเรายังขอบคุณพระเจ้าเรายังค่อนข้างเลยครับสงบ แม้เราจะมีขบวนอะไรต่างๆก็ตามการประท้วงของบ้านเรานี้แบบเด็กๆนะครับแบบว่าไม่มีความรุนแรงมาก ฉีดสีเล่นหน่อยก็ ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับถ้าท่านไปดูไปยุโรปท่านไปดูในประเทศอเมริกาใต้นะครับเขารุนแรงมากนะครับ หมายความว่า พระเจ้ากำลังเขย่าโครงสร้างการปกครองการเมืองสังคมในโลกทั้งหมดถูกเขย่าอยู่ และพระเจ้าเขย่าสถาบันศาสนาด้วยนะครับ เราจะเห็นความเสื่อมของศาสนาต่างๆเกิดขึ้น ใช่ไหมข่าว 2-3 วันไปเลยครับแม้แต่ผู้นำศาสนาคาทอลิกสูงสุดนะครับ ทำไมไปกด IG นะครับของผู้หญิงใช่ไหมคนหนึ่งนะ แม้ท่านบอกว่าท่านไม่ได้กดนะครับ ผมไม่รู้ผมไม่เล่น IG ใครเล่น IG น่าจะรู้นะครับถ้า IG ท่านส่วนตัวเป็นยังไง ท่านไป follow หรือติดตามใครใช่ไหมมันต้องขึ้นนะครับ หมายความอะไรท่านเห็นแล้วครับว่าผู้นำแต่ละศาสนากำลังเสื่อม พระเจ้าเขย่าอยู่ ทำอะไรครับเพื่อให้รู้ว่าศาสนาไม่ใช่ที่พึ่งของมนุษย์ที่แท้จริง ในที่สุดเขาจะกลับมาหาพระเยซูคริสต์นะครับสามพระเจ้าเขย่าเศรษฐกิจโลกจะล่มสลายแน่นอน แน่นอนนะครับท่านจะเห็นเศรษฐกิจโลกจะพังนะครับ มันกำลังจะล่มสลาย โลกนี้มีหนี้มหาศาลนะครับ ฟองสบู่เศรษฐกิจของโลกทั้งหมดกำลังจะระเบิดนะครับรอวันระเบิดเท่านั้นเอง สิ่งที่ท่านเห็นมันจะพังหมดนั้นพระเจ้าเขย่าสิ่งนั้นและพระเจ้าก็บอกนะครับพระเจ้าก็จะย้ายความมั่งคั่งของบรรดาประชาชนทรัพย์สมมาอยู่ที่คนของพระเจ้า